ป๊าดพี่น้อง กับข้าวเช้ามื้อนี้ อืม ปิ้งปลาหยังนี่
ปลากุ่มปลาคุยล่ามปลาตะเพียน
สุดยอดเลย โอ้ยทั้งหมดพัดได้อีก กับข้าวเฮ็ดจักอย่างเดียวนี่ ห้าอย่างคุณบอก
งาน
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ <laughs> อู้อันนี้น่ากินมาก
ใช่แล้ว ทอดน้ำมันหอยกัน
อืม
ถ้าได้ตำเจียวหอย
ฮะ
ตำเจียวปลาแดกแซ่บนี่ก็ปิ้งปลาแซ่บเลย
เออใส่แล้วตำบักถั่วอยู่
แม่นบ่
อืม ลองตำแล้วหลายอย่างละ
อืมเขาก็บ่ตำ
อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อ่างาม พ่อเอกกำลังตำบักถั่วครับพี่น้อง เอาแซ่บๆเด้อ
สองหน่วยหน่วยบวมๆเนี่ยมันจังตามเสียบนะ
เหมือนว่าจะ
ตำเป็นๆนะ
ตำออกมาเป็นแบนๆ
ตำบักทั่ว
อาหารอันแรกครับคือ ปลาออมปลายังเกาะ ออมปลายังก่อนนี่
มันนอนนะ
ปลาข้าวยอด
แม่นปลาเสี่ยมติ
เดี๋ยวปลาเสื่อม
เพื่อนมันจะนอนมันจะถ่ายกันป้าเราเป็นเลย
ปลาแกงหน่อไม้ส้ม
ตอนหน้านะ
แกงหน่อไม้ส้มใส่อันปลาเสื่อม
ปลานางมาก
ป้าบนมันจะถ่ายกันทำอะไร
นี่ต้มไก่บ้าน
ยิงป้ากับตำบักทั่วเขากันเลย
ว่าสุดยอดแล้วนะ อืม
ตำเป็นแบนๆเนี่ย
น้ำลายไหลแล้ว
กินรสตัวน้ำลายไหลก็ดี
กินแล้ว หาตำบักถั่วนำ
ตากเล่นบ่
ฮะ
ตากเล่นบ่
ตักเลย กินล่อ ล่อพระเอก
อืม ตำเป็นแบนหน่อยๆนึงบักทั่วเขาเขา
แมน
กับปิ้งป้าเขากันดีเลย
สุดจัดเลย โอ้มันแดดดีเนาะ
แดดครับมื้อแดด
มันเบียร์แน่มันแข็งนะ
แมนแมน
เป็นไงจะตรงมา เป่าเสียงว่า
เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวด้วยกันเพราะว่าทีมงานอีกทีมงาน มุนอุดปุยหันคือสิตื่นบ่ายพุ่นละ
บาย ก็ตื่นง่ายหรอ
<laughs> ทีมงานอุดปุยคือตื่นบ่ายพุ่นละ อืมมะเขือบ้านเฮาเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นมันสมดีนะ
มะเขือนี่แหละคือเอิ้นมะเขือส้ม นี่แหละมะเขือส้มของแท้ เด่นใส่ตาเด้
ไปปรุงข้างในก่อนผงชูรส
เออเออ โอ้ย
รายการอาหารเขาก็บ่เขียนเขาก็บ่ใส่ผงชูรสหรือเขาใส่
โอ้เขาใส่อั่นเขาบ่ให้เบิ่งซื่อๆเออ
มันสิแซ่บได้จังไดเนาะ
มาพี่น้องมาป๊าด สุดยอดอาหารเช้าครับ อันดับแรก ซิม อืม สุดยอดอีหลีห่าแดกดาก มาแม่มากินนำกัน กินนำกัน
กินก่อน
กินเป็นหมู่กันตัว
กินเป็นลูกของกัน ขาดเหนียวปะ
บ่บ่บ่เข้ากัน อืม ป๊าด ผู้ใดบ่ตื่นก็สร้างเด้อ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
ตำบักทั่วแน่ อ่ะตำบักทั่วก่อน
อืมกินถ่า
ใส่ผงชูรสก่อน
คุณแม่ซื้อหยังก่อนฮะ ฮะ
ซุ่มใด
เจ้าของซื้อหยัง
ก็เอิ้นอยู่เมื่อคืนนี่
ค่อยลืมล่ะ
อย่าลืมล่ะซื้อซื้อสุ
ซื้อหยังก่อน โอ้ เฟซบุ๊ก อืม
เพื่อนนี่เมาติเพื่อนบักดังอยู่
แล้วก็
เพื่อนนี่เมาติ
มาใช้ของไปกินหยัง
เอิ้นบักดัง คือคือลืมซื้อเขาเสย
อืมมันม่วนโพด
เอิ้นลงมาบักดัง เอามาเสาลืมซื้อเขาเสย
มันพี่น้อง ป้าพี่น้อง
ซิมเบอร์แซ่บบ่
อู้สดชื่นขนาดเลย ซื่นอัน
โอ้เอิ้นแม่หน่อยมากิน
ซื้อน่ะตำบักหุ่งโอ้ตำบักถั่ว
มากินข้าวเขาตำบักทั่วปิ้งปลาแล้วนี่ฮ้อนๆ
อืมมามา
ตำบักทั่วปิ้งปลาฮ้อนๆนี่ อืม
อืม
โอ้ยฮ้อน
เหงื่อแตกเลย
พูดผักอันอิหยังก็บัวน้อยบ่
ว่าท่านเอาสูบปลายพอกันใส่อยู่
รู้สายแล้ว
หลายแล้วบ่แซ่บหลายแฮงบ่แซ่บ
แม่น
กินบ่จะสิกินอันใดเนาะ
แมนแมน
มีอย่างก็มีสองสามอย่างนี่แซ่บอยู่คัน
กินคือพระวัดป่านี่
คันหลายๆเขานี่ก็ บ่ค่อยแซ่บบ่อยาก
เงียนขึ้นเถอะ
อืม
โอ้
เงียนขึ้นโพด
บ่แม่นดอก
กินน้ำกันพี่น้อง
นี่ตัวนี้แซ่บเลยพอกันใส่
นี่หอมมัน
นี่นี่กินกับป่นก็แซ่บเลย
ผักกระโดด ผมเคยกินกัน
บัวน้อย กินกับป่นกับหยังนี่แซ่บกับบักหุ่งบักถั่ว
ผักแล้ว
เกียงหน่อไม้เมื่อมันนั่น
แม่นบ่ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้สดมาฝากเด้อเมื่อบานเด้อ
แกงหน่อไม้มันเป็นแนวมัน
เด้อปะนะปะดา
อยู่นี่แกงซุมื้อเด้ยังบ่ได้แกงในมื้อนี้เด้
บ่
ว่าเดี๋ยวอยู่มันเสาอยู่สองเลย
อืม
มันก็เป็นตะเสียบในตลาดนะ
เดี๋ยวสิให้พร้อมมาฝาก
ปกติบ่ขาดแกงหน่อไม้เลยอยู่นี่
แล้วพอหนัง
แกงตลอด
เมื่อบาน น่าน่าจะกลับสิ้นเดือน
นี่กำลังออกเลยช่วงนี้
นะ หรืออาจจะกลับหยุดสามหมื่นไหม
บ่ไปบ่ปลาจีน
อืม อืมไปอยู่
ว่า
ว่าจะมาเมื่อลำ
อืม
ถึงเมื่อบาท ขอกันคุณมาคลิปหน้าครับ